ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่แปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะวันหวยลาวพัฒนาออก ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุป เลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบห้าอาจารย์ดังพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่หกสิงหาคมหกแปดลาวพัฒนาออก หนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ดสาม ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับเด่นหก ครับพ่อแต้มมาจับคู่หกศูนย์หกสามหกสี่หกห้า ออกเจ็ดสามพี่น้องคะแนนบ่มี เจ็ดสามเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษหลายๆได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ครับพ่อแต้มเริ่มเลยนะพี่น้องเนาะ เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดกับเก้าเน้นที่แปด ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะเน้นแปดสี่ เลขสี่หางพี่น้องแปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหกพี่น้อง ศูนย์กับหก ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง ศูนย์กับเก้าเน้นที่เก้า ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนนะพี่น้องเด้อ ครับปู่คำชนบนล่างวิ่งโลดแปดกับเจ็ดพี่น้อง แปดกับเจ็ด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูดแปดกับศูนย์นะครับ แปดกับศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สองพี่น้องสองกับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่วาปีพี่น้อง ปู่วาปีงวดที่ผ่านมากับสี่เก้าเด้อครับเด้อ บนล่างวิ่งรูดสองกับเก้าเน้นที่สองพี่น้อง สองกับเก้า ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่วาปีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตกกลับ บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่หกพี่น้อง ห้ากับหก ครับ เน้นหกเก้าหกศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งรูดหกกับสองเน้นที่สองพี่น้อง หกกับสอง สอง หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะขอให้ปังงวดนี้นะครับ แคปหน้าจอระบบพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองงวดที่ผ่านมากับสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อเลขออกเจ็ดสามเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งรูดสี่กับสองเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งโดดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า ครับ ครับเน้นแปดหนึ่งแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสามนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาอยู่ได้อพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสามแล้วพี่น้อง เน้นที่หนึ่ง หนึ่งกับสาม ครับ ครับผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับระวังเบิ่นนะพี่น้องเด้อเจ็ดเจ็ดแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับศูนย์พี่น้อง สี่คะแนน หนึ่งสองคะแนน สามสี่คะแนน โอสองสี่คะแนนสามสองคะแนน สี่หนึ่งคะแนน ห้าหนึ่งคะแนนหกสี่คะแนน เจ็ดสามคะแนน แปดห้าคะแนน เก้าสี่คะแนนพี่น้อง นั่นแล้วแปดเนาะพี่น้องเนาะโอ้สูสีกันหลายได้พี่น้องเนอะ ลอง ศูนย์ สอง หก เก้านะครับ โอ้ล่องหลายตัวได้พี่น้องเด้อ แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แต่ว่าแปดเก้าเก่าได้เด้อพี่น้องเด้อ แปดเก้าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแปดเก้าเก้าแปด กันไว้พี่น้อง เด่นแปดนะพี่น้องเนาะลองศูนย์สองหกเก้า ครับ เอาคอยเข่าคอยมานะพี่น้องเนาะ เลขแปดเก้าเก้าแปดกับบ่มาโดนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม